ก่อนจะเป็นติบเข่ากับบางไงเด้พี่น้องได้เาตัดแล้วล่ะงามดีหวานตัานี่มันกระครับโอ้ยเก็ดตกเลยเอาแล้วนเป็นยังเป็นยังอันนี้เขาเก็บสดมันดิปนตัดออกแมนพอตัดแล้วเขาก็ตัดตัวนี้ต่ออโอ้ยยังโบราณอยู่สารธานี้พอกันแล้วเขาจังเขาจังตัดตัวนั้นใส ตามตัวนี้บ่บลมแมนขาเอิ่นขาเอิ่นว่าอัดตุหรือว่าตู้ปิดปากคอไหนเนาะบลูมแมนทอก็ได้มันบีอันนี้เนี่ยกระเจากระสานเองหมติ้มใหญ่ๆนี่แน่เลยธรรมดาเด้อสีมือกี่น่องไม่ยาวเห็ดอันนี้ไม่มันสั้นก็เลยได้ติ๊บน้อยพอดีใส่บาทได้เลยจุ่มน้ำจังน่อย เพื่อเพื่อเขาสานง่ายนะนี่หกเดือนึงเด้อพี่น้องเด้อนั่งเห็ดอยู่พอเดียวนี่แหละเอามเบ่งน้ำกันพี่น้องอันนี้มันกลเป็นเป็นไล่ทางในเนาะจับตาดีๆเลยไว้หนึ่งหนึ่งได้อัดกันเอาแบสโลเซโลได้อจับหนึ่งจับสองจับสามอันนี้ขึ้นไล่สามไล่สามยืน ทังนี้นั่นไล่ซองยืนกับขางกับกับไล่อั้มอันนี้แต่ละบ้านกันอยู่บุคือกันไล่ขางกระเต่ไล่โต้ต้องซื้อไล่โต้เลขกติดข่าวเพิ่นเขาเห็ดสัมมันง่ายแน่เออเออเป็นไงในใครใน,ในยินว่าเห็ดส่องยูทูบเพื่อมบอเห็ดเยอะเห็ดเยอะหรือซื้อได้เดี๋ยวฝากพี่น้องเพิ่นติดตามใ<อ>ห้ซื้อี่องสายลมคนมันนอก สายลมคนบ้านนอกสายลมเย็นภาษาไทยสายลมเย็นภาษาภาษาภาษาไทยสายลมเย็นคนบ้านนอกเป็นเรื่องฝากที่ตามเลยคนไม่ส่องเลยประจีซ้อนวิธีซาอนั่นที่เขาพี่น้องเบิร์นนอกู้ใดมันนักอยู่เพียงเดียวสิละก็แก้แค่แค่นี้ว่างจากการขับรถเพราะมันนี่มาพัก ันนี้มาผักก็เลยเห็นตอกเห็นไม้ก็เลยจักตอกสารปกติกระชับรถเนาะเดี๋ยวอากาศสะีร้อนๆนเนี่ยได้แขกมาเยี่ยมมายามก็ได้โอ้ยโหชิมาเนาะนี่พี่น้องอย่าลืมฝากที่ตามช่องมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเพป็นฝากกันฝากเป็นของของฝาก ของฝากอะไพี่น้องใส่กล่องเลยแล้วใส่กล่องไปเลยฝากส่งไปทางประเทศไทยเลยเนี่ยฝากส่งคนนี้แล้วพี่น้องเด้อติดตามเป็นลน์กับไฮรุ่นะตามไฮรุ่นเนยากเปนยากยำบ้านไปเห็ดดอกฝากส่งก็นม่ห่างยำยำบ่กว่างจะขับรถอุ้ยไก่น้อยกระไรยังมาสอน ว่างบ่ได้ว่างแล้วต้องมีแนวเห็ดเอา<ป>คุยเห็นเลยเนาะอากระชีดคุยเห็นวะน,นี้เนาะคุยเห็นตอนเขาสารเนาะ่สารหมอสารปนะุตออยอนเลยผมมามือสารสารกอกอ,กอไว้ก็เชให้แล้วมันนี่ที่เขาหกหน่วยเจ็ดหน่วยมันสีแล้ว แล้วก็เอาเม้นมือหนาเอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่บ้าอ๋อกินน้ำวายอันนี้ก็จักสิหายังให้กินเลยปอบมาบ่บอกกันปอบมาบอกกะสิต้มไก่ท่าอยู่บ่ได้บอกนี่กิ้ิชิได้นั่งคุยกันซื่อนี่แหละเอาผ่ามือมามือบุญมามือบุญมีบุญบ่มีบุญวันที่เก้านี่วันที่เก้าเชียงใหม่ เงี้ยเก่าเลยมาตังค์ซันก็ขึ้เก่าได้ยุ้ยก็ฮะสุดท้ายฝากฝากเอสซีก็เนี้ยฝากซ่องเด้อฝากฝากซ่องไหนเด้อสายลมเย็นคนมันนอกไปใสก่กะทักทายได้แน่เอิอน้นใส่ก็ได้บอกีคุยดยอกบางเทียดกับขับรถนี่พี่น้องน่าพี่น้องงานที่ตามเพคนๆน,นี้นของฝากให้นี่ปี๊บเข่าพี่น้องเอากล้องเข,งขง่าอ่ะ กองเขาหน่อยกองเขาหนอ่อ,นอยค้าแม่ได้นอนในกองหน,น่อยเนาะจานกับมันกับบุกข่อยงามไปได้ดอกพี่น้องแต่ว่าพอที่ใส่อยู่แต่ว่าขายบออคอนใจกันใส่อยู่นลาลาะเอาฝา,ากกดใจติดตามฝากกันทุกฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวีลงให้ใหม่ดอกมมีแขกมาเยี่ยมมายามฤทธิทีาทำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่นอ้องสบายดีอ่ะสบายดีทุกคนเนะะานเนะเมื่อนี้กะซิมแวลินน้ำอายพี่น้องอยู่บานคาตจานเนาะเพื่อนหน้ากะแลวเวียกตอนนี้กะยู่ตนาเพื่อนเพื่อนเลยเนาะ นี่หันขาหน้าภรรยาเพิ oh, oh. Oh ่อนป้าตัวเจ็ดยังน้อนะป้าบุคคลโบฟันว่าสีมือปานนี้ไรเจ้าเจ้าเจ้าเส้นนั่งเส้นนั่งก่อนป้าเดี๋ยวนี้เนาะอาสีเสริมเดี๋ยวนี้เนาะคุยน้ำกันหลายปีบูวันมีสีมือปานนี้นี่พี่น้องเลย สานติบเข่ากระเป็ดอะไรเนเห็ดพอได้คาขนมลูกมาซ้อนน้องซ้อนนุ่มซานในก๋วยนี่ยังจะเล่นอะโทรศัพท์ล่ะไปเล่นน้ำภูนันมะสอยอย่างเนาะตัวนี้ตัวนี้ซานเล่ห์นะเนาะอันนี้แม่เล่ห์ฮากะแล่ห์นักแต่บโปรตีนมะเนาะนักแต่เฮ็ดคิ้วดิเห็ดตัวนี้มันยิบแล้วยิบแล้วด็ผ่านไลท์ไลท์ขั้นตอนอยู่ มาสดมันเลี้ยวด้วยนี่ตัวหนึ่งแท้นี่นะงามอยู่บ่งามกับชนใจกะมหาในเด้อมาบึ้งที่ไหนีก่อนจะเป็นติ๊บเข่ากับบง่ายเลยพี่น้องได้อันนี้นั่นตัวตัวนเป็นตีนหรือเป็นหัวตัวนี้น่ะจะเป็นหน่วยหน่วยหน่วยมันช่หน่วยน้อยหน่วยที่สานี่ละ ข้าวจักว่าซานทีมเข่าเป็นพี่นอ้องวัวจักกันเตดุลโอ้นี่ได้อซานเป็นเตทิพเข่าหรือว่าซานเป็นเบิร์ตไม่ยังอืดแต่ยังเห็ดอยู่แต่ว่าเห็ดเป็นที่ละอย่างนี่แลหละตั้งใจเห็ดตัวใดก็เห็ดจะมันแล้วก,ก่อนจะซานยังได้เป็นไม่กระเตาะตากระเพาะได้อยู่เครื่องจักรซานนี่แหละยังคือคือคือเซน้ำตลอดม,ม,ม,มันมันมืนมืดเนี่ยนะ ม,ม้นมือมันมื่นเลยปลางามหรีนี่นะข้าม้วนบนลงหมดนะข้าเก็บอบอกวมันมมช่วนข้าเก็บเพชรมันช่วงเขาแล้วหรอือว่าเถาะช่วงเขาแล้วนี่แหละมันก็เลยต้องต้องเก็บเฮ็ดเ,เ,เป็นเฮ็ดเป็นจักไล่นี่เฮ็ดเป็นซองไล่สามไล่หมดเลยปลาม้นเรื่อยๆนู่นเรื่อยนี่นี่ ก็พึ่งเคยเห็นได้พี่น้องนี่หเ,าาเห็นจระได้พี่น้องเห็นตัวจริงเลยสารทีฟเขานี่ต่เกามีตเอามาใส่หล่นบ่เคยเห็นว่ามันสารในอะไรท็่นในอะไรนี่แ้วก็เห็นมันนี่เนาะโอ้ยเนาะแล้วเห็นตัวจริงตัวจริงอยู่ในนี้เนาะโบปากโบตนีนมากำมาไกลกินน้ำกินให้ล้วบ่ดอแขกเขาเนี่ย งานงานงานไปงานหรือไปงานรือันนี้นะขายหน่วยได้ได้ในซัมมี่โอ้ซัมมี่กันประมาณสามสิบพันนี่ละสามสิบพันสามสิบพันสามสิบห้าพันนี่ละเป็นเงินบาทไทยเลยถ้าว่าเป็นเงินบาทไทยสามสิบพันหน่อยเงินบาทไทยก็แหละแต่ขึ้นจะลงเนาะท่าในใจก็จะได้หน่วยละห้าสิบบาทแล้วมันเข่งกันโหลด มันยากในพี่น้องในศาลนี่โอ้ยผลิตได้หน่วยหนึ่งหาสีเสริมนั่งนั่งแข็งเลยเมื่อเมื่อหนึ่งได้จักน้อยศาลเนี่ยวายสี่หน่วยห้านวัยผมแล้วเมื่อหนึ่งหน่วยหน่วยทำนี่อะไรทำนี่แหละมันเนี่ยผมจะให้เบิร์ตมันนี่ผมจะเอาให้แล้วได้มันนี่เน้าอันสอดอันอันนี้อันนี้นี่ยพวกก่อนอันนี้นี่ยกําเนิดอันนี้อ่ะพามันหอยเห็นไหมคัวอันนี้มันไม่ยังอันนี้นะ ไม่สบ้านไม่สบา้บานต่อมันอันนี้เรนล้ำม,มันอันนี้ช่วงเงามันสสงาารรไม่ต้องทำลำบากเลยนึงฮะล่ะเหตุยังไงเลยเพื่อสิได้หน่อยหนึ่งบอกง่ายได้น,นังงงน่งจนเอวแข็งนนหุดเนาะคุณเนาะแต่งสิแล้วล่ะนิบสนนิบสนอ วิธีการน,นิดสนเด้อพี่นองบอ่เบิงเอาเร็อตอนจบดงอันสนอ,อนันดมนังอันดมแปลงชีพันโอ้ธรรมดาเก่าไม่แหละ <c oughs> แต่ว่าไม่มันมันบวทน้นเพียงจัดหัวขีดขีดติดสร้างเปน็นต้องใส่ตัวซอยนั่นเองต้องเก็บงานต่ลบบอลกับบุค้คะละเห็ดก็ได้ มันบึกซึ้กันจะใช้เขาเห็ดจังที่ละนี่จบแล้วอันนี้คือคือมันจะเป็นเพชรนี่เนะเาะที่เอากระตัดมานีหฮตตัดดีด็กกระตัดเพชรนี่ออกเออตัดออกเลยเ่อมันเขาแล้วเลยดิเขาเล้วเขาสานเท่านี้บันี้ กันเรื่องนี้เหรอฮับฮับเบิ้ลคือเบิ้ลตัวแบบโงายเน้นโงายบมงายขันบนใจเลยโบเห็ดเอ๊ะมันก็เพิ่าตัดแล้วล่ะงามดีหวานข้าวท่านี่มันคัก็โอ้ยเห็ดตกเลยตาแล้วเป็นยังเป็นยังอันนี้เขาเก็บสดมันดิอดตัดออกแมนตัดแล้วเขากันตัดตัวนี้ต่อโอ้ยยังบมงายอยู่ สารธานีพอกันแล้วเขาจังเขาจังตัดตัวนั้นใส่ตัดตัวนี้บ่รกลมกมแมนขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าอัดตุหรือว่าต้นปิดปากคออะไรเนาะแต่เป็นท่อก็ได้มันบ่ีอันนี้เนี่ยกระเจ้ากระสานเองมันติมใหญ่ๆหญ่นี่แน่เลยธรรมดาเด้อสี่มือกี่หน่องเนี่ยไม่ยาวอันนี้ไม่มันสั้นก็เลยได้ติ๊บน้อยพอดีใส่บาทได้เลย ชุมน้ำจังหน่อยเพื่อเพื่อเขาชานง่าย,ยานะนี่หกเดยอนเด้อพี่น้องเด้อนั่งเห็ดอยูบุญยอดนี่แหลอะอาไม่เบ่งน้ำกันพี่น้องอันนี้มันกลาเป็นเป็นลายทางในเนาะจับตาดีๆเลย <c oughs> ไวนะ้หน<อ>ึ่งได้เ <c oughs> อาเบบสโล่เสโล่หน่ยอยจับหนึ่งจับสองจับสาม อันนี้ขึ้นไล่สามไล่สามยืนทางนี้นั่นไล่สองยืนกับขางกับเต้กับไล่อําน,นี้แต่ละบ้านกันอยู่บุคือกันไล่ขางกระเต้ไล่โต้หนังสือ,อไล่ตัวเลขทิพย์ข่าวเพิ่นเขาเห็ดซ้ำมันง่ายแน่มันง่ายแน่นใ,นใครในยินว่าเห็ดส่องยูทูปอมบ่เห็ดโยเห็ดโยเออซื้อนะได้เดี๋ยวฝากพี่น้องเพิ่นติดตามให้ซ<อ>ื้สอส่ง สายลมคนบ้านนอกโอ้สายลมคนบ้านอบนี่สายลมเย็นภาษาไทยสายลมเย็นภาษาภาษาไทยสายลมเย็นคนบ้านนอบอย่าลืมผัดติ๊ตามเลยเป็นไม่สองเลยประชีสอนวิธีซานนั่นพี่เข่าพี่น้องเบิ่องนอกู้ใดมันั่งอยู่คนเดียวสิแหละก็แกะแค่นี้ว่างจากการขับรถเพาะมันนี่มาพัก นี่มาผักก็เลยเห็นตอกเห็นไม่ก็เลยจักตอกสารปกติกระทับรถเนาะเดี๋ยวอากาศจะชี่โดนห่อเนี่ยด้แขกมาเยี่ยมมายามกัได้โอ้ยโหอะชิมาเนาะี่พี่น้องอย่าลืมฝากที่ตามช่อมเด้อร์พี่น้องเดี๋ยวเนป่ากันฝากเป็นของของฝาก ขอฝากมาพี่น,น้องใส่กล hey, ่องเลยแล้วใส่กล่องไปเลยฝากส่งไปทั้งประเทศไทยเลยเนี่ยฝากส่งคนนี้แล้วพี่น้องเด้อไปติดตามเป็นลน์กับไฮรุนนะตามไฮรุนเหนียกว่าเหนียกายำบ้านกระเฮ็ดดอกฝากส่งก็นี้ห่างยำยำบอว่างกับขับรถอุ้ยไก่น้อยก็ระไยจะมาสอน ว่างบ่ได้ว่างเราต้องมีเนื้อเห็ดเอากูเห็นเลยเนาะอากระชีดกูเห็นวะนี้เนาะกูเห็นตอนเขาสารเนาะสารมาสารปุดยย้อนเลยผมมามือสารสารกอกอไว้ก็เชียงไฮแล้วมันนี่ยิบเกาหกหน่วยยิบหน่วยมันสิแล้ว แล้วก็เอาเม้นมื้อนาเอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มาฮะกินน้ำวายอันนี้ก็จักสิหายังให้กินนะปอบมาบ่บอกกันขันมาบอกกะสิต้มไก่ทาอยู่บ่ได้บอกนี่ก้นชิสิได้นั่งคุยกันเฉยเฉยนี่แหละเอาทามือมามือบุญมามือบุญมีบุญบ่มีบุญมาที่เก่านี่มาที่เก่าเชี่ยวมัน แก้วหรือมาตังซันกับขี้เก่าด้อยู่เล้วฮะชุดท้ายฝากฝากเอสซีไปเนี่ยฝากซ่องด้วยฝากฝากซ่องหน่อยเด้อสายลมเย็นคนมันนอกไปใส่กัทักทายได้แน่เอิ้นใส่ก็ได้บอกขี่คุยดอกบางเทือกับขับรถนี่พี่น้องน่ะพี่น้องงานที่ตามเพคนๆนี่ขอฝากไให้นี่กิ้องเข่าพี่น้องเอากล้องเข่า กอ,องเขาหน้อยกองขาน้อยค่าแม่ได้นอนในกองน้อยเนาะ <c oughs> สานกับมันกับบุกคอยงามไปเในดอกพี่น้องแต่ว่าพอได้ใส่อยู่แต่ว่าขายบออ,อสนใจกันใส่อยู่ะนะเอาฝากกดใจติดตามฝากกันทุกฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวขี้ล่องให้ใหม่ดอกมีแขกมาเยี่ยมมายามคือทีทำนี่ก่อนเนาะพี่นอกเนาะอะสบายดีพี่นอกเออสบายดี